สวัสดีครับ พบกับ ไฟเยอร์ นักกดโน1นะครับ วันนี้พบกับเกม Lucky Neko นะครับ วันนี้เบาๆนะครับ ทุน 1,000 นะ bet ทีละ 30 ไปกันเลยครับ ย้ำนะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม มาถึงก็ได้เข้าปั้นกันเลยทีเดียว เอ้ย free game จะมาหรือเปล่า scatter ไหลหน่อย มาจริงด้วย แม่ กดยังไม่ทันไรนะครับ ก็มีซะแล้ว แม่ น้องแมวมาอีกเยอะๆ ไหลมาอีกครับ คูณ6คูณ8แล้ว เข้าปั้นมาอีกคูณ10โอ้โห รัวๆมีพัดมาอีก ไหลอีก ลงมาอีก ลงมาอีก เอ้า สวยงามเลย รางวัลก้อนโตนะครับ แหม โอ้โห คูณ14จัดไปอีก 1,000 แม่เสียดายนะครับ แต่ไงก็ สวยแล้วเนาะแม่ฟรีเกมรอบแรก ก็จัดไป 2,000 ซะละ มาอีกไหม ไหลรัวๆมาอีก ไหลอีก แม่ ไหลเรื่อยๆนะ โอเค จะมีอีกหรือเปล่า เอ้า free spin แต่เขาเอ้า มาจริงด้วย โอ้โห วันนี้น้องเหมียวนี่จัด free spin ให้รัวๆนะครับ มาอีก มาอีกดิ แม่น้องเหมียวยังไม่มาพูดปุ๊บก็มาปั๊บคูณ4นะครับ มีน้องเหมียวมาเพิ่มนะ ปึ๊บ เต็มกระดานเลยตัวคิว มาอีก น้องเหมียวมา ไป โอ้โห คูณ8แล้ว เอ้า ซูชิมาอีก โอ้โห เต็มกระดาน สุดยอดนะครับ เอาข้าวปั้นคูณ12เลย อิ่มมาก ไปต่ออีก 4,700 กันเลยทีเดียวกับ free spin รอบนี้นะฮะ เรามาเพิ่มความตื่นเต้นกันหน่อยดีกว่า สัก 90 แล้วกันปะลุย ฮึบ เอาจะมาไหมเนี่ย มาหน่อย เอามีให้ลุ้นอีกแล้ว ฮึบ ลงมา free game free game โอ้ยนึกว่าจะ free game นี่ คูณ2ไหลอีก คูณ2อีก เอาอีกล่ะ คูณ2อีกสิ ไหลไม่หยุดแล้วเว้ย มาอีก เอาอีก โอ้โห อีก 1,400 นะ แม่วันนี้ น้องเหมียวเราไหลรัวๆนะ คูณ2มีอีกไหม คูณ4แล้ว อ้าว จะมีลุ้น free game หรือเปล่า เข้า free game หรือเปล่า แม่ นึกว่าจะเข้า free game นะ มาอีก วายเต็มกระดาน วายมาอีก เต็มกระดานอีก เอา พัดมาอีก เอา free game ไหมล่ะ มี free game มาอีกไหมล่ะ ฮึบ ไหลหน่อย โอ้โห เสียดายนะคุณผู้ชม ความตื่นเต้นมันยังไม่พอนะ เราเพิ่ม bet ไปที่160แล้วกัน จัดไปเทอร์โบด้วย รอบนี้ จะหมุนกันรัวๆแล้ว น้องแมวคูณ6มาดิ เอา ได้น้องแมวแล้วคูณ6ไปเลยนะ แมวทองจริงๆ ลัคกี้ เอ้าโห เต็มกระดานแต่ไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้โห ข้าวปั้น เต็มกระดานอีกแล้ว อ่าฮะ มีข้าวปั้นมาไหม ข้าวปั้นเต็มกระดานเลย ไหลไหมอีก ฮึบ เอาฟรีเกมเข้าแบบงงๆ โอ้โห 5 ตัวด้วยทุกคน เอาล่ะ แม่ฟรีเกมมาแบบงงๆกันเลยทีเดียว มาหน่อย ฮึบ มีแต่น้องเหมียวลงมานะ มา ไหลอีกไหม คูณ10แล้ว แม่ยังไม่มีมาเลยนะ ไหลหน่อยไหมล่ะ รอบนี้แบบ โอ้โห น่ารักเกิน มาอีก แม่มันไม่สะใจทุกคน จัดกันไปเลยดีกว่า เบ็ด400 ไป ไหลอีก ไหล โอ้โห ไหลอีก มาดิ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มันต้องเบ็ด400ทุกคน มันถึงจะสนุกนะ แม่ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มันก็ลดฮวบๆเหมือนกันนะ 4,000 ไปเลย มาอีก สุดยอด มาอีก มาอีก ไหลอีก มีวาย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย โห ข้าวปั้น มาอีก ไหลเรื่อยๆ เบ็ด400 ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว อ้าว ไหลเรื่อยๆเลยคราวนี้ คูณ 4,600 แม่ดีนะทุกคน คูณ2ฮึบ คูณอีก2เข้าปั้นมาแม่นึกว่าเข้าปั้นจะมานะ ไหลอีก มาอีก วายมา ไหลต่อ โอเค คูณ2 3 7,200กันเลยทีเดียวทุกคน สุดยอด แม่ เอาละครับคุณผู้ชมก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็เริ่มที่ 1,000 นะมาจบที่ 33,000 กันเลยทีเดียว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะทุกคนฝากไฟเยอร์โน1กันด้วยนะจ๊ะ ก็อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ